ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับเชฟดาคือเก่า พามาหาแนวกินครับมื้อนี้ มาหาปลาคือเก่าครับ วันหยุดเนาะ กับอ้ายเพิ่น มาใส่ เอ้ย มาหว่านแหคือเก่า มาหว่านแหนำฮิมคลอง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าครับว่าสิได้บ่ มารอบก่อนนู้นก็พอได้กินนะครับเนาะ วันหยุดจักสิไปเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็เลยพามาหว่านแหกับอ้ายเพิ่นอีกผู้เก่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ พอได้กินแลงกินงายบ่ ไปเบิ่งกันครับ โอ้ มีตัว มีตัว รอบนี้มีตัว ได้ยินว่ามีตัว แต่ไม่รู้จะมีจริงเปล่า อู้ ตาย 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 นะ โอ้ย มีหนึ่ง มีหนึ่ง ว้าว ไป เก็บหนึ่งแต้มเรียบร้อย เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับ ไป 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 ไปลง ใหญ่มอง ใหญ่มอง บักพร้าวเพิ่น <laughs> บักพร้าวเพิ่น โอ้ย ติเตี้ยแม่ มีหิมคลองพอดี บ่กล้าเอาดอก เบิ่ง ถ่ายเบิ่งซื่อๆ ว่ามันลูกงาม หน่วยงาม นะ เป็นตาเด้ โอ้ตายตาย เก็บปลาก่อน นี่ นี่แหละผลงานครับ เพิ่นมาก่อนผมมาทีหลัง พอได้อยู่ โอ้ลงอยู่แล้วทั้งพุ่น โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งมันมีบ่ เอาขึ้นเบิ่งนะพี่หมู หลายวะหอยหอยหอย อาหารอีกอย่างหนึ่งโอ้ จำจำ มาเด้อใครมากินหอยมามา เดี๋ยวไปคิดเมนูก่อนโอ้จำไป ใครมากินน่ะ <coughs> โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องยามเช้าๆ ช่วงโอ้ยก็บ่เช้าละสวยๆเติบแล้ว ก็ได้ซ้ำที่เห็นมานะครับ พอกินอยู่ ถือว่าหลายๆนะครับเนาะโอ้อ้ายเพิ่นหมานเด้ ผมก็เป็น ลูกมืออยู่เทิงๆ <laughs> ถือไอ้ ถุงถือนั่นถือนี่ให้เพิ่นนะครับ ได้แค่นั้นบ่เป็น กำลังก็ฝึกอยู่มาฝึกนำเพิ่นนี่แหละให้เพิ่นหัดให้ ว่าแน่ อีกจักหน่อยผมอาจสิเป็น ทั้งเชฟทั้งพราน ในตัวตัวเดียว <laughs> ในคนคนเดียวบอกผิดโอ้ยห่ามึงเอ้ย <laughs> แล้วไปเบิ่งกันอีกผมนี่ พวกพี่เพิ่นวานมักไว้ตรงนี้อยู่นี่แหละ มักไว้ เดี๋ยวสิเอาขึ้นมันสิมีบ่ถ้าเบิ่ง
แต่จะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้
มาเบิ่ง มักไว้โดนเติบแล้วมั้งครับ เบิ่งว่ามันสิมีปลาบ่ บ่มีก็อย่าว่ากันเด้อมันก็มีบาทได้บาทบ่ได้ ตั้งแต่บาทได้ผมบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ไปเป็นลูกมือเพิ่นก็เริ่มไปข้าแต่ หาปลา ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ไม่มีแล้วมั้ง
แต่ผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเคอยู่ออกมา
ไม่มีครับเงียบ
เงียบว่าซั่นเงียบว่าซั่น เงียบ
มีแต่หอย
โอ้ ตัวนี้เงียบครับเงียบเงียบไปเบิ่งตัวใหม่
ปลาไม่รู้แต่หอยเยอะมาก
หายากนะวานแหได้หอยนี่
เออที่อย่างที่มึงบอกอะ มักหอย
<laughs> คนมักหอย เมื่อวานแหหาปลาได้แต่หอยว่าซั่นโอ้ มันบ่มีเด้โอ้เบิ่งแม่น้ำครับ
ดูเอาดูเอา
โอ้ย ดู
เลือกแต่ตัวใหญ่
เอาหอยที่มันอุ้มๆหน่อยนะพี่นะ หอยจ่อยๆบ่เอาเด้อ
เดี๋ยว คำพักนึง
<laughs> เอาหอยที่มันอุ้มๆ เบิ่งครับบรรยากาศโอ้ยเนาะ บ้านข่อยบ่มีเด้อแนวนี้มีแต่หนองน้ำอยู่น้ำสระ <laughs> แต่มันก็อุดมสมบูรณ์คนละแบบเนาะเขาก็ คือว่าแหละ โอ้ ดอกนี่นะตะหอยครับดอกนี่ ฝากติดตามผลงานในเด้อครับเด้อ ผู้ใดว่าท่านได้เขาไปกดไลค์กดแชร์ก็ฝากแน่จังน้อย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟดา เนาะครับเนาะ หิวอิหยังอ่ะนะ รอรถ
รอ
โอ้ตัวนี้ป่ะพี่ โมแมนป่ะ
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวถามเพิ่นขึ้นมาก่อนนะว่ามันสีแบบเป็นแบบใดเดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน ติดต่อเหรอ
เราหาของยากมันต้องกินยากๆอย่างนี้แหละ หาดงหอย
<laughs> สงสัยสิติดต่อ ดอกนี่
ติดอะไรติดเทิง
ติดเงี้ยงเอ้ยไม่ใช่ติดต่อ ติดเถอะติดเถอะ
อ๋อติดเถอะไอ้เธอนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> มีบ่มีบ่ โอ้ยังติดอยู่เงายังติดอยู่ เอาไหน โอ้ย
เอ้า
วิดของอยู่วะล่ะเนี่ย
สวกอยู่นี่ว่ะ
ขึ้นมาแล้ว
Sorry
ว้าว หนึ่งตัว ถึงสี นี่ตัวใหญ่แต่ก็ เป็นแต้มนะครับเป็นแต้มเป็นแต้มมันติดเถอะหลายมันนี่ มันลงเหอะว่ะ โอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นเอาเหอะออกก่อนมันสิมีอีกบ่แค่นั้นล่ะ ตาม <laughs> ติดเถอะหลายๆ เอ้ย
หอยจ้ะเนาะ
เอาตัวหอยนะเจ้าอะ
อืม <laughs> หอยอยาก
โอ้มันออกเบิดอะมั้งมันยกสูงปานน่ะ
ป่าไม่มีมีแต่ไม้
ปลาไม่มีแล้ว ดูมันเป็นวานลงเหอะอีหายเอาเลยว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะ ต้องมีดิ
มักไว้ก่อน เดี๋ยวจังเอาขึ้น โอเคนะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับเด้อจบทริปนี้ได้ประมาณนี้ละ ได้ประมาณนี้ละจบทริปนี้ละอู้ โอ้ยโอ้ตายตายตาย ได้ประมาณ โอ้โห เกือบ2 โลหน่อยๆเนาะ ปลาหลายอย่างครับ น้ำคลองนี่นะว่าแล้ว มาหาครับบ่แม่นได้มาเอามันก็เลย ได้ปลาหลายอย่างก็ ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปต่อไปครับ ไปเบิ่งว่าผมจะไปเฮ็ดหยังกินนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะฝากไว้นะครับสำหรับคลิปมาหาปลา ของเชฟดานะครับเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ โอ้ยังหมักวิวกับโอ้ พูนนะ บรรยากาศสุดๆบรรยากาศสุดๆโอ้ยังอีกอยู่ตัวนี่เอาขึ้นเบิ้ง เอาขึ้นเบิ้ง คือว่า
โอ้จบไปแล้ว
มาดิขึ้นมาดิมันจะโดนไหม